ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะมารีวิวรถคันนี้ให้เบิ่งนะครับ เป็น 125i LED นะครับ ก็เจ้าของรถ มาซ่อมนำนะครับ ก็เลยว่าจะรีวิวนะครับ พอดีเจ้าของรถบ่อยู่ นะครับ รอบก่อนเขาเจ้าเคยมาเห็นรถนำแล้วล่ะแต่ว่า ว่าสิรีวิว แต่ว่าเจ้าของรถบ่สู่กล้องนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็เขาบ่อยู่นะครับเพิ่นเอาซี่ลวดมาตั้งนะครับล้อหน้าซี่มันขาดก็เลยตั้งซี่ให้ ก็เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอะไรว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ สวยนะครับ เพิ่นเช็ดรถตลอดเวลานะครับ คือบ่ให้ฝุ่นเกาะนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ฝุ่นเกาะล้อหลังแล้วนะครับบ่รู้ว่าลืมเช็ดหรือจังใดนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นท่อนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้จะมีท่อมีโช้ค WP นะครับ แล้วก็ใส่อาร์มยืดนะครับ อาร์มยืดของอาร์มหนุ่ยนะครับ นี่นะครับ WP ข้างล่างนี่ใส่คอโหลดนะครับ ใส่หัวโหลดนะครับ WP ส่วนมือลิงตัวนี้เป็นมือลิงเดิมนะครับ มือลิงเดิม ยึดเบรกเป็นเลดนะครับ ยึดดำนะครับ แล้วก็ซ้ายเบรกเป็นเลดนะครับ แต่ว่ามือลิงเดิม นะครับ ส่วนดุมนะครับ ดุมก็เป็นดุมเจาะสีดำนะครับ ดุมเจาะสีดำโล่บันไส้ ขอบ 1.4 นะครับ บันไส้ 1.4 นะครับ สีดำ นี่มันนี่เริ่มเสร็จนะครับ คิดว่าขี้ฝุ่นก่อเลย ส่วนยางหลังนะครับ ยางหลังจะเป็นเบอร์ 60/90 นะครับ ของอสุระนะครับ นี่ นะครับ กะไล่นี่แหละไล่ที่ผมมาเก็ตคลิปนะครับ ให้เบิ่ง นะครับ ส่วนเบาะนะครับ เบาะนี่ บ่รู้ว่าของอิหยัง เรซซิ่งโปร นะครับอ่านมาอหย่างบุนี้ นะครับ ส่วนสติกเกอร์อะไรนี่เต็มขั้นนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งทั้งหน้านะครับทั้งหน้าก็จะมีมือเบรกนะครับ กล้องด้วนละ ด้านหน้าจะมีมือเบรกนะครับมือเบรก CRG นะครับ แล้วก็จะมีข้างหน้านะครับก็จะเป็นดุมจอสีดำเหมือนกันนะครับหน้าหลังนะครับ แล้วก็สายเบรก หัว90องศานะครับ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มเดิมนะครับ ปั๊มหน้าเดิมนะครับชุดกระบอกโช้คหน้าก็เดิมนะครับ โหลดหน้าอยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ โหลดหน้าไม่ได้โหลดหลายนะครับ จะอยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ มองเบิ่งก็น่าจะประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ไฟรีนะครับใส่ไฟรีสีนะครับ จานดิดก็เป็นจานดิดเจาะนะครับ ส่วนยางหนานะครับยางหนาก็เป็นอซูล่าเหมือนกันอซูล่านะครับ เบอร์ 45/90 นะครับ นี่นะครับ 45/90 นะครับ ก็ใหญ่ประมาณนี้นะครับสำหรับยาง นี่นะครับ เบิ่งอยู่ในกล่องอาจจะใหญ่นะครับแต่ว่าความเป็นจริงนี่น้อยนะครับน้อยคือเพิ่นเอามาตั้งสีใหม่เมื่อกี้นะครับก็ผมจับลบปั๊มให้ข้างหนึงนะครับ อีกข้างหนึงเป็นสารจับสองธรรมดานะครับ ด้านนั้นเป็นลบปั๊มนะครับเพราะว่าเพื่อเขาเจ้าใส่ปั๊มแต่งแต่ตอนนี้ใส่ปั๊มเดิมนะครับ อันนี้ใส่ปั๊มเดิม ถัดมานะครับ อันนี้ก็เป็นกล้องเหลียดนะครับ กล้องเหลียดของ125i นี่แหละนะครับเพิ่นใส่ ครับคันนี้ได้ยินข่าวว่า เด็กบางคนบอกว่าเครื่องเดิมนะครับแต่ว่าเจ้าของรถบอกแล่นได้นะครับแล่นได้หลายนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังมาเนี่ยนะครับ บ่รู้ว่าเฮ็ดหยังมาแต่ว่า เจ้าของรถบอกเครื่องเดิม นะครับแต่ว่าคิดว่าบ่เดิมนะครับอาจจะมีแคมมีหยังอยู่ดอกนะครับก็ remap กล้องประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าบางคนบอกว่าแล่นได้หลายนะครับ แล่นได้เร็วอยู่คันนี้นะครับอันนี้ก็มีกล้องเลียดนะครับ ต่อมาก็เป็นขาเกียร์นะครับ ขาเกียร์แต่งไทที่นะครับ แต่ว่าสิรุดแล้วครับรวมแล้ว <laughs> มันจะหลุดเลย นะครับ ส่วนขาตั้งก็เป็นขาตั้งโหลดนะครับรูปตีนนะครับรูปตีนรูปเท้านะครับ มาต่อมาเป็นสวิงอาร์มยืด2 นิ้วนะครับนี่นะครับ สวิงอาร์มยืดนะครับ ส่วนสเตอร์นะครับสเตอร์ด้านหน้าบ่แน่ใจนะครับ น่าจะประมาณ14คิดว่า นะครับ น่าจะประมาณ14นะครับแต่ว่าสเตอร์หลังนี่33นะครับสเตอร์หลัง33นะครับ แต่ว่าหน้าบ่แน่ใจน่าจะ14นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็โช้คหลังก็เป็น WP นะครับแต่ว่ารถคันนี้ทรงสวยนะครับ รถคันนี้ทรงสวย อันนี้ท้ายหย่อนแสงนิดนึงนะครับ นี่นะครับรถคันนี้ทรงสวยเดี๋ยวผมจะเอาลงไปถนนให้เบื้องน้ำนะครับเวลาโดนแสงนี่สวยมากเลยนะครับ เจ้าของรถเคย เอามาเฮ็ดแล้วว่าจะรีวิว เจ้าของรถยานกล้อง <laughs> ก็เลยว่าได้รีวิวให้เบิ่งนะครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับกดแชร์ไปนะครับเพื่อมีคนอยากเบิ่งนะครับ รถคันนี้สวยดีนะครับ แล้วก็เริ่มเบิ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นหน้าปัดนะครับสีลุงนะครับนี่ ฝาขอบนะครับฝาขอบตัวนี้นะครับ เรื่องแสงเลยนะครับสวยนะครับ อย่างอื่นกับบ่มีหยังนะครับก็ประมาณนี้แต่ว่า รู้สึกว่ารถคันนี้จะ เช็ดตลอดนะครับแล้วมันเลยเงานะครับมันเลยสวยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาลงไปถนนให้มันโดนแดดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะได้โทรบอกลูกค้ามาเอานะครับเพราะว่าเพิ่นเอามาตั้งซี่ไว้นะครับอันนี้ก็มาลักรีวิวรถเพิ่น โอเคเดี๋ยวเอาลงไปข้างล่างก่อนนะครับ นี่นะครับพอโดนแดดแล้วสีนี่เงานะครับ รถนี่เงาสวยนะครับ นี่ก็ผู้ใดอยากแต่งนะครับก็ลองแต่งตามได้นะครับ โหลดหนาอยู่ที่ 1.5 นะครับประมาณ 1.5 นิ้วหรือว่านิ้วครึ่งนะครับ ส่วนล้อหลังเพิ่นใส่โช้ค WP นะครับก็ แล้วก็เปลี่ยนหูโหลดนะครับเปลี่ยนหูโหลดก็ คล้ายๆโช้คหลังเดิมโหลดนะครับเพราะว่าความเตี้ยนะครับกับประมาณหลังเดิมโหลดนะครับ เพราะว่าเบาะมันบางนะครับถ้าเบาะมันบางมันจะออกมาประมาณนี้นะครับมันจะเตี้ยนะครับมันจะเตี้ยเลย นะครับ ก็สวยดีนะครับ มองจากด้านหลังนี่ก็ สวยนะครับ ถือว่าสวยทุกมุมมองนะครับเพราะว่าที่สำคัญคือเจ้าของรถเช็ดรถตลอดนะครับเช็ดรถตลอดเลย เพราะว่าติดฝุ่นแน่บ่ได้นะครับ ผู้ใดมาจับมาบายรถนี่ยากนะครับ เป็นคนที่หักรถนะครับ โอเคถ้ามักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับก็ มีอย่างเดียวสิมาถ่ายให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้า ยอดวิวหลายนะครับก็จะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปอีกเรื่อยๆนะครับ จังไดก็ฝากแชร์นำ ฝากแชร์ฝากกดติดตามทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวจะเดินให้เบิ่งรอบคันอีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งหลายๆมุมให้เบิ่งนะครับ